สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หมอขวัญจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้กับคนที่เกิดทั้ง7วันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่2กองนี้นะคะ เป็นไพ่ Oracle ชื่อที่เรียกว่า Work Your Light นะคะ แล้วก็ อีกกองหนึ่งนะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ชื่อว่า The MUSE Tarot ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้ ฟังคำทำนายนะคะ เป็น HIGHLIGHT ของเดือนกุมภาพันธ์ที่เกี่ยวกับดวงความรักของคนเกิดทั้ง7วันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ความรักของคนเกิดวันจันทร์เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณมีกรอบของตัวเอง ซึ่งอีกคนหนึ่งเข้าไม่ถึงนะคะ จริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหานะคะ แต่ว่าการวางตัวของคุณนั้นบางครั้งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเกรงค่ะ กลัวแอบกลัวโดนเหวี่ยงนิดนึง เวลาจะเข้าหานะคะ กลัวเสียหน้าด้วยนะคะ อีกคนนึงเขามักจะกังวลว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี แต่เชื่อไหมคะว่าคนวันจันทร์ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเอาจริงๆ ภายใต้บุคลิกที่มั่นใจคุณแอบหวั่นไหวอยู่เยอะนะคะ คุณ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งสรุปจะเอายังไงต่อกันแน่ ความรักในอุดมคติของคุณเป็นเรื่องจริงจังนะคะ คุณไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาล้อเล่นง่ายๆอย่างแน่นอน คนวันจันทร์นะคะ ดวงความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังไม่คืบหน้าค่ะ ความรักของคนเกิดวันอังคารเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนนี้จะมีเรื่องดีๆทำให้คุณมีความสดใสแจ่มใสนะคะ ใบหน้ารับแขกค่ะ คุณจะเริ่มปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นนะคะ ทำให้ใครๆรอบตัวคุณเนี่ยได้เห็นมุมน่ารักของคุณค่ะ อาจจะมีใครคนนึงนะที่เขา กำลังเล็งคุณอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้เล็งมานานแล้วล่ะ ตอนนี้ด้วยปฏิกิริยาแล้วก็ภาพลักษณ์ของคุณ ที่ซอฟต์ลงนะคะ ทำให้เขาเริ่มอยากเปิดเผยความรู้สึกกับคุณค่ะ คนวันอังคารนะคะ ลองเปิดใจค่ะ คุยสบายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเอาเป็นเอาตายกับผลลัพธ์ หรือรูปแบบอะไรทั้งสิ้นนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองค่ะ ปล่อยใจสบายๆเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ กับบางคนเนี่ยแม้จะยังไม่รู้สึกรัก แต่ก็สามารถที่จะพบกับมิตรภาพที่ดีได้นะคะ คนวันพุธนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงความรักของคุณเนี่ย คุณกำลังติดกับดักเรื่องความรักค่ะ ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องเปิดหู เปิดตา เปิดใจ คุณน่ะทำเพื่อเขามาเยอะมากแล้วค่ะ แล้วดูสิ่งที่เขาทำกับคุณสิคะ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยค่ะ ต่อหน้าคนอื่นเนี่ย คุณดูไร้ความหมาย มากๆ แต่ลับหลังคนอื่น คุณน่ะเป็นยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขานะคะ ซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณมีคำถามในใจมากมาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรออกมาได้มาก เพราะความที่สถานะมันก็ไม่ค่อยชัดเจน เดือนกุมภาพันธ์นี้อยากให้คุณลองทบทวนค่ะ ว่าชีวิตคุณน่ะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งนะคะ อย่ายอมเป็นโลกอีกใบของเขาอีกต่อไปเลยค่ะ คนวันพุธ ต่อที่คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงที่คุณต้องพักก่อนค่ะ เพราะว่าคุณเร่งเครื่องมานานแล้วนะคะ คุณเหนื่อยกับความรัก หัวใจของคุณเนี่ยทำงานหนัก ทั้งวิ่งตามเขา ทั้งจับผิด ทั้งคอยส่องสิ่งผิดปกติ เมื่อไหร่ที่คนวันพฤหัสเริ่มดมกลิ่นก็จะได้กลิ่นทุกครั้งค่ะ คนรอบๆเนี่ย บอกคุณว่าพอเถอะ เนี่ยไม่ใช่คุณแล้วนะ ที่ผ่านมาคุณรักเขามากเหมือนโดนสะกดจิตนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณต้องตื่น ลุกขึ้นมาดูโลกแห่งความจริงนะคะ แล้วคุณจะพบว่าตัวคุณเนี่ย แซ่บมากกว่านี้ได้อีกค่ะ <laughs> บางทีนะ คุณอาจจะต้องลองกินตับเด็กแล้วล่ะค่ะ คนวันพฤหัสค่ะ มาที่คนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณฝืนยิ้มได้ค่ะ แม้ในวันที่คุณรู้สึกแย่ๆนะ เมื่อรักของคุณต้องปิดตัวลง เมื่อเข้าพบคนที่ดีกว่าแล้ว คุณต้องปล่อยเขาไปค่ะ จริงๆอะนะ คนวันศุกร์ก็รั้งอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วแหละ เหมือนมีสัญญาณรู้ล่วงหน้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อยากให้คนวันศุกร์นั้นเลือกเก็บความทรงจำที่ดีไว้ อะไรที่ไม่ดี ถึงแม้จะลืมมันไม่ได้ แต่เราก็ทบทวนและแยกแยะมันได้ เราทำความเข้าใจกับมันได้นะคะ คนวันศุกร์ ควรคงกลับไปแก้อดีตไม่ได้แล้วค่ะ แต่ คุณทำปัจจุบันให้ดีได้นะคะ รักครั้งใหม่ของคนวันศุกร์ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ คุณจะไม่ทำมันพลาดอีกค่ะ ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ ว่าความรักที่ดีจะเริ่มต้นจากการรักตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วค่ะ คนวันศุกร์ คนวันเสาร์นะคะ ความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณน่ะพกความมั่นหน้ามั่นโหนกมาเต็มร้อยมากนะคะ พร้อมรักจัดเต็มทุกสถานการณ์ ผิวก็มีออร่า หน้าคุณก็เข้าที่แล้ว หุ่นก็สมส่วนกำลังดีนะคะ ร่างกายของคนวันเสาร์พร้อมรับแรงปะทะค่ะ <laughs> อาจจะได้เจอรักแท้แบบสายฟ้าแลบเลยนะคะแดนกระจายโยกซ้ายโยกขวา <laughs> เรียกว่าผู้เนี่ยประทับใจ เพราะความตลกปนโกะกังของคุณค่ะ คนวันเสาร์คะ ใครที่อยู่ใกล้คุณแล้วจะรู้สึกสบายใจนะคะ เดินไปไหนทุกคนต้องเหลียวหลังค่ะ ฮอตขนาดนี้แล้วขอให้คนวันเสาร์เตรียมตัวสละโสดนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ท้ายนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกสับสนสงสัยว่าคุณเลือกถูกคนหรือเปล่าใช่ไหมคะ เอาอย่างนี้ค่ะ คุณวันอาทิตย์ ถึงเขาจะไม่ใช่คนที่เพอร์เฟกต์แต่เขาจริงจังและจริงใจกับคุณมากนะคะ การที่บางครั้งคนเราเพิ่งคบกันหรือคบหากันระยะหนึ่งแล้วมันก็อาจจะเกิดความไม่แน่ใจอยู่บ้างนะคะ แต่อยากให้คนวันอาทิตย์ลองดูเขาต่อไปอีกสักหน่อยค่ะ ให้โอกาสกันอีกสักนิดนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเขาเนี่ยไว้ใจได้และดูแลคุณได้ดีค่ะ กันไปนานๆคุณจะเห็นว่าเขาก็เป็นสายเปย์เหมือนกันนะคะ ถ้าคนวันอาทิตย์มอบใจให้เขา เขาจะดูแลหัวใจคุณอย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะ ก็เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคนเกิดทั้ง7วันนะคะ การทำนายครั้งนี้จะเปิดไพ่อ่านกว้างๆ คร่าวๆ รวมๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ตรงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะ ก็ท่านไหนที่อยากจะเช็คดวงความรักแบบเจาะจงเฉพาะ ของตัวเองนะคะ เปิดไพ่ทำนายถามตอบกัน ก็สามารถที่จะแอดไลน์แอดนี้นะคะ แล้วก็ทักแชทเข้าไปได้เลยค่ะ มีทั้งแบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรคุยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้นะคะ ฝากกด subscribe ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ